สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ จะมาอัปเดต ใบถั่ว ค้างถั่วที่เราตัดใบมันแล้วเนาะ นี่ค่ะ ตัดใบเสร็จแล้วนะคะ มันก็สวยนะคะ ดอกเยอะเลย มันก็สวยนะคะ ตัดใบทิ้งแล้ว ถ้าใบมันหนาใบมันเยอะ มันก็ไม่ดีนะคะ มันจะเป็น อะไรอะเพี้ยอะไรแมลงอะไรมันจะเยอะนะคะ เราก็ต้องตัดมันทิ้งเนาะ ตัดบ้าง เอาไว้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ถั่วสวยๆพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะเนี่ย พรุ่งนี้ก็เก็บขายได้แล้วค่ะ ตัดใบออกแล้ว ฝักมันก็จะสวยนะคะ ฝักเล็กๆที่มันกำลังโตอย่างนี้นะคะ มันก็จะสวย แมลงก็จะไม่มารบกวน เพี้ยก็จะไม่มีนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ลูกก็จะดกด้วยนะคะ กำลังจะดอก เยอะเลยนะคะ ดอกถั่ว ฝักเล็กๆก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ บวบแล้วก็ตัดใบมันแล้ว มีทั้งบวบพวงบวบยาวเนาะ ตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ดีนะฝนไม่ตกวันนี้ บวบจะได้โตๆ ใบจะได้เขียวๆหน่อย ฝนตกแล้วก็น้ำขังแล้วค่ะ น้ำขังแล้วบวบมันก็จะเหี่ยวเนาะ กำลังจะออกลูก สวยๆนะคะ ตัดใบมันออกซะบ้าง แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ